สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ทุกท่านครับ อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดู อ่า ตัวชุดอุปกรณ์แขนลากนะครับ ของ tractor นี่ครับ ทำไมรถเก่า เวลาวิ่งบนถนนนี่ หางมันกระดกแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุ แต่รถใหม่นี่ถ้าถ้าเจอลูกคลื่นนี่หางจะไม่ค่อยกระดกนะครับ อ๋อน้ำมันก็แพงครับผม หกร้อย เต็มกิโลครับ เดี๋ยวจะไปถอดหางก่อนนะครับถอดหาง ถอนมันออกก่อนครับ นี่ครับ นี่ก็ ตาไก่หลุดออกแล้วนะครับ ก็ถอนมันได้ อยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบไร่อยู่ครับ <laughs> ถอนทั้งไม่มีตาไก่นะครับ เอ๊ะดาวพาวตรง ทุกครั้งนะครับสำหรับมือใหม่ครับทุกครั้งที่จอดรถนะครับ พยายามวางใบมีดนะครับ ถ้าเราไม่วางใบมีดนี่ ถ้า ถ้าอยู่ในที่สูงชันนะครับอาจจะไหลได้ครับ เพื่อความปลอดภัยครับผม กิฟล็อกก็หายหมดครับถ้าถอนมันเนี่ยกิฟล็อกจะหายหมดนะครับ เอาแน่นไปหมด นี่ เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวมาดูรถใหม่ มันโยกมากแค่ไหนครับ รถเก่ารถใหม่นี่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าสลักพวกนี้จะ จะจะไม่ไม่รวมนะครับ พวกสลักพวกนี้ไม่รวม เดี๋ยวมาดูรถเก่าครับ ดูครับ รวมไปหมดครับ สลักตัวนี้ก็หลวม แต่ผมเปลี่ยนสลักใหม่แล้วแต่รูตัวเนี้ยมันสึกหมดแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ก็หลวมหมดนะครับตาไก่ เนี่ยครับขยับได้ สลักตัวนี้ก็หลวมนะครับ ตัวนี้ก็หลวมหลวมหมดนะครับ นี่ครับ หางก็จะ สมมติว่าเจอลูกคลื่นครับทางคิเรถนนคิเรคิเรเนี่ย หางก็จะโดดนะครับจะโดดแรงนะครับ ก็ซื้ออะไรมานะครับ หมด พันกว่าบาทครับผม นี่ครับ สองยี่ห้อครับผม เดี๋ยวมาดูสองยี่ห้อยี่ห้อไหนจะทนกว่ากัน นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัวนี้สามร้อยนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ สองร้อยห้าสิบหรือเปล่านะน่าจะสองร้อยห้าสิบครับตัวนี้ นะครับสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวมาแกะดูว่ามันต่างกันมากไหม ก็ ห้าพันกว่าชั่วโมงครับห้าพันห้าร้อยกว่าชั่วโมงแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับเพิ่งเปลี่ยนนี่แหละ เพราะว่ามันรวมมากครับ เวลาเจอลูกคลื่นอะไรเงี้ย มันจะกระดกแรงมากนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่ สามร้อย ราคาสามร้อย อืบ อู้แต่ตัวนี้หนักนะครับตัวนี้จะหนักกว่า อู้เหมือนตัวนี้จะตัวนี้จะหนักกว่าครับ ตัวสามร้อยจะหนักกว่านิดหนึ่ง ก็น่าจะเหล็กคนละอย่างนะครับ นี่ครับ จะเอาตัวไหนใส่ข้างหน้าใส่ข้างหลังดีเนี่ย นี่ครับประมาณนี้ตัวสามร้อยจะหนักกว่านิดนึงนะครับ ก็คือ นี่ครับ ส่วนแหวนตัวนี้ก็จะซื้อมารองนะครับ ผมจะมารองตรงนี้ครับ รองตัวนี้ครับเพื่อไม่ให้มันกินเสื้อตัวนี้นะครับ นี่ครับเอามารองข้างใน สลักตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทครับร้อยห้าสิบบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ครับ ต้องเปลี่ยนหมดนะครับ นี่ครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้เปลี่ยนปีที่แล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนปีที่แล้วครับ อ่ะโอเคครับ ก็ สาเหตุคร่าวๆครับที่ทำให้ผานกระดกแรงนะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแค่นี้ครับสวัสดีครับ